สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ นี่ ตอนนี้แม่น้องก้อยก็นั่งพัก มาแต่ไปเก็บพริกสวนนู่นเนี่ย เดินไป ทางไม่สะดวกเลยเดินไป พ่อน้องก้อยก็พ่นหญ้า เพิ่งมาถึงนะ นั่งพัก นี่แล้วก็ไปเก็บหมากบวบนะคะเนี่ย หน่อไม้แกงเที่ยง นี่หมากบวบสวยๆ หน่อไม้แกงเที่ยง ตอนนี้ก็เวลา 10 นาฬิกาเกือบ 11 แล้วเนาะ แม่น้องก้อยก็นั่งพัก อากาศร้อน นี่ ร้อนมากๆ นะคะ FC วันนี้ โอ้ แสงแดดแสบตาเลย โอ้ ฝั่งทางนู้นมีลำโพงฟังด้วย เนี่ยภูเขา สวย วิว วิวหลักล้าน นี่นะคะ FC นี่ รอบๆ สวนมันมีแต่ภูเขา เราจะพ่นหญ้า เที่ยงเราก็กลับทุกวัน ช่วงบ่ายอากาศร้อนนะคะ FC ช่วงบ่ายเราก็กลับไปพัก นี่เลย โอ้ จะเดินก็แดดมาก อันนี้กอหวายปลูกเองนะคะ ข่านี่เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกช่วงหน้าฝน นี่ปลูกเองทุกอย่าง อันนี้ต้นลิ้นจี่ พริก แล้วก็ปลูกทุกอย่าง นี่ อันนี้เขาเรียกว่าหัวเผือกนะคะ ไม่ใช่บอน เผือก เขาไปใช้ทำของหวานนะคะ FC นี่ เอาหัวไปทำข้าวต้มของหวาน นี่ เราก็จะปลูกทุกอย่าง นี่นะคะ FC เพิ่งปลูกช่วงหน้าฝน นี่ มันก็จะเป็นหวาย ตัดไม่เป็นกินไม่เป็นน่ะ หนามก็ปัก นี่ เพิ่งปลูกเนาะ เพิ่งขึ้น อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่ เผื่อน้องก้อยโตก็ได้กินแล้วเนาะ นี่ แล้วก็จะปลูกทุกอย่างนะคะ FC ปลูกแล้วก็ได้หญ้าให้มัน แล้วก็รอให้ฝนตก แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ หยดหยดใส่ก็สวย นี่ ต้นมะละกอไม่สวยเลย เพราะว่าเพิ่งปลูก นี่ มาอยู่ที่ร่มอากาศดี มันแปลงนี้สวยเนาะ ของแม่น้องก้อยไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันตาย นี่แปลงตรงนี้ก็จะเป็นมันแม่น้องก้อย ไม่รู้จะได้ก่นหรือเปล่าเนาะ ไม่เหมือนแปลงตรงนี้ มันก็สวย พ่อน้องก้อยก็ไม่รู้ไปไหน เงียบ น่าจะไปพ่นหญ้าตรงนู้นน่ะ มาครึ่งวันครึ่งวัน มาอีก 5 วัน 6 วัน มาอีก 5 วัน 6 วัน ก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเนาะ เนี่ย ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะ น้องก้อยก็มานอนกับยาย สงสัยตอนเย็นนี่จะเอาน้องก้อยกลับบ้านด้วย นี่ ร้อนมากๆ พอออกจากร่มแล้วก็เจอแต่แสงแดด นี่มันแม่น้องก้อย ต้นไม่สูงเท่าไหร่เนาะ เตี้ย ตะเป็ด เขาเรียกว่ากระเทียมลงหัวนะคะเนี่ย หัวมันน่าจะใหญ่ เรามาดูหัวมันเนาะ ใหญ่จริงหรือเปล่า เพราะว่ามัน โอ้ ขุดไม่ได้เนาะ ถ้าไม่มีเสียม แต่มันก็แตกเขิบมากนะคะนี่ FC โอ้ นี่หัวมัน นี่ FC หัวมันแม่น้องก้อย ว่าจะไม่ได้กลนะเนี่ย โอ้ กว่าจะถึงขวบมันก็หัวใหญ่แล้วเนาะ เนี่ย เพิ่งปลูกนะเนี่ย ไม่ถึงขวบเลย นี่หัวมันแม่น้องก้อยก็ใหญ่นะ เนี่ย ว่าจะไม่กลเนาะ มันไม่ได้สูงเนาะ ต้นเนี้ยประมาณเอว เพราะว่ามันตายปลูกสามรอบเนาะ ปลูกแล้วปลูกอีกนะคะ FC กว่าจะได้ นี่ ส่วนพ่อน้องก้อยก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไปแอบพักหรือเปล่าไม่รู้ เห็นเดินกรึบกรึบออกมาแล้ว พ่อน้องก้อยนะ เดินกรึบกรึบออกมาแล้ว คิดว่าไปแอบพักแล้ว นี่ 11 เดี๋ยวนี้ พ่อน้องก้อยน่าจะเหนื่อย ถามว่ากี่โมงแล้ว เพิ่งจะ 11 แม่น้องก้อยก็ไปสวนมันตัวนู้น เดินไป เดินไปดูว่าหญ้ามันตายหรือเปล่า ทีนี้เราก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว พ่อน้องก้อยเหนื่อยแล้ว เดินกระดึบกระดึบไปแล้ว นี่ พ่อน้องก้อยก็เดินกระดึบกระดึบ นี่ น่าจะไปเอากระติกยา นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ